สวัสดีทุกคนที่กำลังแดกข้าวแดกปลาแดกน้ำแดกอะไรก็ตามแต่พบกับผม SLEEPNORTH และแล้วมันเป็นเหมือนเสียงผ่ากลางจากสวรรค์ผ่านรูหัวสมองเซียวที่ หนึ่งร้อยแปดสิบคุกรุ่นไปด้วยความร้อนจากโรงงานออกเหล็กบอกให้เด็กโย่งดมกาวสามป๋องโบลิ่งแบดจนเมาพัง ยุคนั้นนะใครทำร้านเกมไม่ต้องมาบอกกูอิจฉาดิและไอเด็กหัวเพิ่งโดนแมงสาบแท้จะต้องมีประสบการณ์กับซูเปอร์คอมพิวเตอร์จอนูนแป้นขาวเมาส์อันโปโคเก้าอี้ปติทั้งร้านเล่นอยู่เกมเดียว Ragnarok แม่บอกไม่มีแลกเอาแว็กขัดส้นตีนกูไปก่อนไหมเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี หรือ Massive Multiplayer Online Role Playing Game คั้นมาจากการ์ตูนเขียนโดยลีมายังจิน เทพกีกสไตล์แฟนตาซีตีกันชงเชง ถ้าสังเกตเห็นชื่อเซิร์ฟจริงๆนะทอโอดินโลกิคือลืมหมดเลย ส่วนชื่อไทยเมียงบ้านเฮาผู้เทพวิบัติทำไปสักพักบริษัทกาวิตี้ครับซิ่วมาชวนสร้างเกมแอนเละฝีมือดีนี่ หน้าที่ของจานลีมายังจินมีอย่างเดียว คือออกแบบ artwork ทุกตัวคำถามนี่ผุดละพอมาทำตรงนี้แล้วใครเขียนการ์ตูนอะเรียบร้อยหมดเลย จริงๆจานเนี่ยวางแผนไว้ สี่สิบ เล่ม แต่พอเกมดังปุ๊บกูซัวเลย จบแค่ สิบ เล่มมึงอ่านไปฮั่นนะ เข้าสู่ว่าที่ตำนานเกมออนไลน์ของมวลมนุษยชาติ เปิดตัววันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาปี สี่สิบห้า ของไทยเอเชียซอฟต์คอร์ปอเรชั่นเอามา Open Beta ยี่สิบห้า ตุลาคม ปีเดียวกันเลย ธีมของเกมมันจะสูนกันอะยุโรปจีนเกาหลีญี่ปุ่นนิดๆทางบริษัทมีการอัปเดต map มาเรื่อยๆ กิจกรรมบอสเบิร์ดขาดไม่ได้ Guild War ศึกมหาชนคนเกรียนเบียดตูดออกมาลบเป็นกิจกรรมที่ลุ้นหาเสียงคอแทบแตกกองทัพเป็ดหรือห่านหรือเชี่ยอะไรเนี่ยบุกยำหน้าเบิกดูทวารโบเข้าไปภารกิจหูบหินให้แตกแล้วบ้านมึงจะเป็นของมึง บางกิวเอาคนมากั้นคอฐานหรือบ่อปลาช่อน สามารถสร้างปรากฏการณ์ Ragnarok Fever ทั่วประเทศ ไม่ใช่แค่ทั่วประเทศทั่วโลก วันเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องกลัว มาหลังเจ็ดโมงมึงรอคิวยาวๆ ร้านเปิดหลังเขาคนก็เต็ม และไม่ได้เล่นฟรีนะ ซื้อ airtime นะครับ หลักร้อยอะยุคสมัยที่กูได้ตังค์วันละสิบบาทไปโรงเรียน แล้วทำไงอะเก็บดีครับ มันจึงเป็นเหตุผลที่ว่าเปิดเครื่องเข้าเซิร์ฟแล้วหวดแต่เวลฟาร์มอย่างเดียวของปลอมไม่ได้ขาย เพราะเวลาคือตังกูไงไหนจะค่าร้านเกมอีกไม่เหมือนสมัยนี้เล่นฟรีเมื่อใดก็ได้ ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นเกมแรกๆ ที่เอเชียซอฟเก็บเงิน airtime แต่คนกลับเล่นเยอะเฮ้ยเข้าเซิร์ฟพร้อมกันนะแปดแสนคนทั่วโลกไต้หวันเยอะสุด สามแสนห้าหมื่นไทยเราก็เอาเหมือนกันนะครึ่งหนึ่งคือเด็กรวมกูโดดเรียนไปเล่นทำให้ปี สองพันห้า บริษัทกาวิตี้จดทะเบียนตลาดหุ้นอเมริกา บางคนบอกบริษัทกูมาแล้วครับพี่น้อง เกมประสบความสำเร็จขึ้นเรื่อยๆ แต่นิดนึงความระยำมาแล้วกราฟค่อยๆดิ่ง เนื่องจากค่าใช้จ่ายสูงขึ้น ค่าไฟค่าน้ำ ราคาหุ้นอ่ะเหลือแค่ หนึ่งจุดห้า เหรียญเท่านั้นขาดทุนยับขนาดเปิด ulti เอา Ragnarok สองยันเนี่ยยังเจ๊งอ่ะโอ้แล็กสองนี่นะเหมือนคนละเกมอ่ะกลิ่นอายบรรยากาศความหลังไม่มีเลย ปี สองพันสิบหก กาวิตี้บอกไม่ไหวละ อยู่อย่างนี้แดกศพหมาแน่ ยกเลิกสัญญาของตัวแทนแต่ละประเทศ สามเกาะเน้นๆ มาเก๊าไต้หวันฮ่องกงไอ้ที่พูดมาเนี่ยเป็นที่ขุดทองโดยเฉพาะเลยนะไอ้สามเกาะเนี่ยสร้างรายได้ สี่ร้อย กว่าล้านบาท กูก็งงว่ามึงยกเลิกทำไม ปัญหาที่นำไปสู่ความล้มละลายและคนเลิกเล่น ไปซวยของเถื่อนเพราะเถื่อนเขาดูแลผู้เล่นดีกว่า ตัวเกมไม่มีอะไรใหม่เลยผ่านเวลาชีวิตบาโคตรฟาร์มอยู่อย่างเงี้ยทั้งชาติ บวกกับปัญหาภายในเกม take care นะกูไม่เคยได้จากเซิร์ฟนี้ bug lag bot ซ้ำซากแก้แล้วไม่หายกูขอบ่นนิดนึงดิไอ้หน้าสังเมียนชอบใช้ bot นะเกมมันตายเพราะพวกมึงนี่แหละทำให้เสียสมดุลเดินปาดไข่ตองนอยว่อนโทแม่พ่อมึงตีของตกสามวิเก็บเข้ากระเป๋า มึงมึงฝังชิปเสียบหุ่นเหล็กเมาส์มึงขนส่งจากดาวดาแม็กหรือไง พูดแล้วกูปี๊ดนะเนี่ยจำได้เลยมีอยู่แมตช์หนึ่งอยู่ดันออกคนเล่นเท่าหางแมว นอกนั้นมีแต่พวกบางระจันพกคันธนู ยิงแจมหมุนแปดทีสู้ไม่ได้ กูเล่น Swordsman เดินไปมันยิงตายแล้ว เดี๋ยวนี้มันพัฒนาไม่แจมแล้วนะตีละวับอย่างเดียวทั้งคืนคำถามกูจะสู้มันได้ยังไง เงินเฟ้อพุ่งลิดลิดราคาของไม่ถึงอาทิตย์เลยสองเท่าไหนจะเวลอีกกูร้องทั้งห้องแม่มึงเอ้ยไอ้คนพวกนี้นะคอยมันซื้อน้ำปลาแต่ดันได้พริกไทยอะ ยังไงกันแล้วแต่ผมกล้าพูดได้เลยว่าไม่มีเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ไหนละที่จะดีเท่าแหละต่อให้มันจะผ่านไปอีกกี่ชาติก็ตาม มันไม่ใช่แค่สนุกกับเพื่อนอย่างเดียว สามารถรำลึกความหลังวันเก่าๆสำหรับคนวัยทำงานลำบากตากตามหาเงินหาทอง ขอแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว นี่คือความคิดของผม ส่วนตัวเกมนั้นอะไรที่ทำให้มันเป็นตำนาน การเก็บเวล เกมอื่นนี่คล้องโซ่มัดติดเสา ข้าวแดกแค่ครึ่งกำมัง อยู่กับภารกิจเห็นซ้ายวันค่ำสุดท้ายก้นมาจอมอยู่ปากประตู เหมือนบอกอ้า ตีมอนได้แล้ว แต่ Ragnarok ออกจากแคมป์แล้วมึงปีเข้าหวนบิกกี้ได้เลย เบิ้ลบาโฟกันแล้วแต่ <laughs> บานเบิ้ลบาโฟโตดพานนาก็ต้องลูกข้ามกำแพงแล้วมั้งปล่อยอิสระฟรีเต็มที่ จะแวะนั่งร้านขายของ เดินตลาดซื้อเอ็ม ตีบวกเสียงในตำนาน แต่แตกแตก ความมันในการ drop การ์ดแมงทองออกนี่กูโดดลงชั้นสี่เลยนะคำว่ากาชาก็มาจากเนี้ยมีบ้านหมดบ้าน รถมอไซค์ขาย community โคตรดี เกมบ้านนี่เน้นปาร์ตี้ เก็บเวลคนเดียวช้ากว่า ตอนล่าบอสนะอื้อหือ เล่นได้ทั้งวันนะผ่านชีวิตชิบหาย เปิงเปิ้ลบอกวันหนึ่งมีสักล้านชั่วโมงก็ไม่พอ อาชีพก็หลากหลาย มีแยกสายอีกกับ Priest หรือ Monk Knight หรือ Crusader เลือกแล้วต้องมาคิดเรื่องแนวทางการเล่นอีกเก็บเวลตรงไหน เล่นสายอะไรคีเบิลอึด tank guild war ล่าของต่อยบอส อาวุธของสวมใส่การ์ด status ก็ต้องเปลี่ยนไปตามที่เราเล่น มีอย่างที่ไหนจะเปลี่ยน high class เกมแม่งไล่ให้กูไปเลเวลหนึ่งใหม่แล้วก็ไล่เก็บเลเวลจากเลเวลหนึ่งจนถึง high class มึงคิดดู เกมไหนเขาทำกัน ถ้าจะอัปเกรดอาชีพให้สูงขึ้น สมมุติจาก Knight เนี่ยเป็น Lord Knight มึงก็แค่ทำภารกิจหรือตามระบบเกม ถ้าสำเร็จมึงก็เปลี่ยนได้เลย แต่นี่คือเริ่มใหม่หมดเลย ภาพกราฟิกสวย ถ้าเด็กรุ่นนี้ก็บอกงั้นๆ แต่ ยี่สิบ ปีที่แล้วบอกเลยว่าสวยมาก เอฟเฟกต์เสียงอันนี้บอกเลยว่าตำนาน ไม่มีใครไม่เคยได้ยิน เบิ้ลธนู ฟิวปากปากฟิวปากปาก level up แต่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 กอลีเต้ สุดท้ายมังอาชูล่าบูมบูมบูมไอกาบอบ เมื่อกี่ปีไม่รู้บริษัท Xtreme เปิดให้เล่นอีกครั้ง คนโคตรเยอะ มันบ่งบอกอะไรรู้ไหม มันบ่งบอกถึงความคิดถึงที่มีต่อเกมนี้ ล่าสุดครับตอนโควิด กาวิตี้เจ้าของลิขสิทธิ์เปิดเองซัวรวดอาชีพถึงคลาสสามพร้อมวาง bomb เรื่อง bot จะไม่มีที่ยืนอีกต่อไป ตอนนั้นกูขมิบก้นแล้วนะ ที่บอกไม่มีที่ยืนเนี่ยกูหรือ bot เต็มเลยตีสามตีสี่แม่งเดินอย่างงานวันเด็กจำได้คนลงทะเบียน ห้าแสนกว่า ขนาด closed beta ประตูออก Training Ground กูยังหลุดอ่ะก็ประมาณนี้แหละครับเด้อ ผมอาจจะพูดไปเรื่อยเยอะ สาระต้องไข่อึ่ง ไม่มีหรอกกูอะโม้อย่างเดียวบันเทิงล้วนๆแต่ไพ่ผู้ใด มีความหลังกับ Ragnarok มาแชร์ประสบการณ์พร้อมแนบหลักฐาน สารภาพมาซะดีๆ ตอนโดนพ่อแม่หวดอะสายไฟหรือก้านมะยม กดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ ไปละบุลุปุโย